รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน
สนับสนุนโดยบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัด สวัสดีครับผมกุลกิติคุณตันสุหัสทุกท่านอยู่กับผมในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox รายการที่พร้อมมอบโอกาสให้กับทุกคนขอเพียงคุณเขียนมาหาเราเพราะทุกข้อความมีความหมายเสมอวันนี้ผมและทีมงานนะครับกำลังเดินทางไปที่จังหวัดอ่างทองครับเพื่อจะไปหาคุณย่าวัยเจ็ดสิบปีที่เลี้ยงหลานพิการติดเตียงคนเดียวตั้งแต่หลานอายุได้สามวันจนตอนนี้อายุสิบหกปีแล้วครับเมื่อก่อนคุณย่ายังร่างกายแข็งแรงก็รับจ้างทำงานทุกอย่างโดยพาหลานขึ้นรถซาเล้งไปด้วยทุกที่แต่วันนี้เนี่ยร่างกายคุณย่าโรยลาปวดขาปวดหลังแทบจะไม่ไหวแต่ก็ยังต้องพาหลานอุ้มขึ้นรถซาเล้งไปด้วยทุกที่เหมือนเดิมครับทุกวันนี้เนี่ยคนจ้างงานไม่ค่อยมีเพราะเห็นว่าคุณย่าแก่แล้วคุณย่าเลยต้องไปเก็บผักบุ้งเก็บสายบัวไปขายบ้างเพื่อหาเงินมาซื้อกับข้าวให้หลานกินในแต่ละวันส่วนตัวคุณย่าเองเนี่ยถ้าไม่มีก็กินข้าวกับน้ำปลาแทนครับวันนี้มาติดตามเรื่องราวของคุณพรสวรรค์ศาสตร์ชัยภูมิวัยเจ็ดสิบปีท่านนี้ได้ในรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ครับคุณย่าครับ
จ้า
โอ้อ่าทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเก็บผักบุ้ง
โอ้ผมผมลงไปหาได้ไหมครับ
ได้
แล้วผมจะไปทางไหนนะเนี่ย
มาทางซ้ายมือนั่นละมาเรื่อยๆ
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมลงไปหารอแป๊บนึง
จ้า
สวัสดีครับคุณย่า
สวัสดีจ้า
สวัสดีอีกครั้งครับกุลนะครับคุณย่าพรสวรรค์มีชื่อเล่นไหมครับชื่อเล่นอะไรฮะ
ชื่อยายจิ๋มจ้า
ยายจิ๋ม
จ้า
ยายจิ๋มตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
เจ็ดสิบจ้า
ฮะ
เจ็ดสิบ
เจ็ดสิบโอ้โหผมดูเหมือนไม่ถึงเลยนะ
อย่างนั้นก็สิบห้ามั้ง
<laughs> เอาไปฝากไว้ที่ไหนหมดแล้วครับที่เหลือ
ฝากธนาคารเบิด
<laughs> โอเคแล้วแล้วนี่คือ
ผักบุ้งจ้า
ผักบุ้งอันนี้คือหาตั้งแต่กี่โมงแล้วครับเนี่ยลงไปหา
ตั้งแต่เจ็ดโมงจ้า
ตอนนี้สิบโมงเกือบสิบเอ็ดโมงแล้วสาม สามชั่วโมงจะสี่ชั่วโมงแล้วนะอันนี้หาได้แค่นี้เหรอ
จ้า ก็มันไม่มีทางโน้นก็ดูแล้วทางนี้ก็ดูแล้วก็มีได้แค่นี้แหละ
ถ้าได้เขาเนี่ยขายได้หรือยัง
ได้ห้าบาท
ได้เท่าไหร่ครับตรงนี้ฮะ
ห้าบาท
ห้าบาทคุณย่าเนี่ยต้องหาให้ได้กี่กรัมเนี่ยเยอะไหมวันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ได้สิบกรัมละ
แต่สามสี่ชั่วโมงเนี่ยเพิ่งได้กรัมเดียวแล้วเมื่อไหร่มันจะได้สิบกว่ากรัมแล้วครับเนี่ยวันนี้
ปีหน้าเหรอวะ
โอ้โห <laughs> นานไปนานไป อืม
<laughs>
ไม่หาถึงค่ำเลยเหรอครับแบบนี้
เออก็บางทีก็ค่ำแล้วไปกระลาดนะค่ำเลยอืม
ตั้งแต่เช้าถึงค่ำเลย
ค่ำถึงก็มาก็มัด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 กำแช่น้ำก็ห่อห่อแล้วเช้าไม่ได้ขาวขาวแล้วก็วิ่งขาย
อืมเอาไปขายที่ไหน
บางคน ขายตามบ้านคน
ตามบ้านคน
บ้านคนบางทีเขาก็เอาบางทีเขาก็ไม่เอา
เดี๋ยวแป๊บนึง ขายมัดละกี่บาท
มัดละห้าบาทห้าบาท
มัดละห้าบาทสิบกรัมห้าสิบบาท
ใช่วันนี้ได้ห้าบาท
กว่าจะหาได้อ่ะตอนโอ้โหตอนนี้ห้าบาทอยู่เลยอ่ะสามชั่วโมงเพิ่งได้ห้าบาทตอนนี้
ใช่สามชั่วโมงชั่วโมงละบาท
แล้วตามแบบ ทุ่งนาทางอื่นทางนู้นทางอะไรเนี่ยแถวๆเนี้ยไม่มีแล้วเหรอครับ
ไม่มีไปดูหมดแล้ว
ดูมาหมดละ ก็ได้แค่ตรงนี้แหละวันนี้
ก็ได้ตรงนี้แหละได้ผักบุ้งเนี่ยบางทีขายไม่ออกเขาไม่ซื้อ
ครับ โอ้
อ้าวเขาไม่มีเงินป้าไม่มีเงินเลยอ้าวเอาไปกินเลย
โอ้โห
มีให้เขาไม่เยอะ ให้ตลอดเป็นผู้ให้
อืม
ไม่เคยห่วง
เราก็ไม่ได้จะมีเยอะนะเราก็ไม่ได้จะมีนะแต่เขาไม่มีกว่าเราเราก็ให้อีก
ไม่มีไม่มีเป็นไรไม่เป็นไร ใช่
เมื่อกี้เดินมาก่อนเดินเลี้ยวลงมาเนี่ยเห็น
เออมันก็
หลานคุณย่าหรือเปล่านั่งอยู่บนรถนั้น
จ้าหลานย่าเองแหละ
แล้วปกติทุกวันเวลาคุณย่ามาเก็บผักบุ้งเนี่ยก็พาหลานมาด้วยตลอดเลยเหรอครับ
จ้า
ทำไมไม่ให้หลานอยู่ที่บ้านรอครับ
รอไม่ได้เพราะบ้านมันไม่มีอะไรนักมีแต่คนพวกบ้าไอ้กินเหล้าเมายามาเนี่ยนะนี่ก็กลัว
อืม
แล้วหลานผู้หญิงไง
ไม่มีใครอยู่ดูเนาะ
ไป ไม่มีใครดูแลด้วยแล้วเราก็ต้องเอาไปไหนเอาไปด้วยไงกลัว
ครับ แล้วก็คือไปไหนก็คือพาไปด้วยทั้งวันเลย
ใช่ใช่ทั้งวัน
แล้วกินข้าวกินน้ำยังไงอะครับ
ก็ป้อนคืนป้อนเสร็จมันก็ลงมาเก็บต่อ
ตอนนี้แก่แล้วใช่ไหมล่ะอายุตั้งเจ็ดสิบแล้วเขาก็เก็บผักบุ้งผักบุ้งสวยๆอะชาวบ้านเขาก็ซื้อได้เล็กๆน้อยๆไปวันๆเท่านั้นเนี่ยพอซื้อกับข้าวกินจ้ะใช่ก็ไม่ไม่ไม่ตังค์เขาก็ต้องประหยัดวันนั้นก็เจอเขาไปเอาหลานไปตากแดดอย่างนี้เนี่ยลำบากก็ต้องสู้ไป
เก็บผักบุ้งขายแล้วแกก็เอาหลานไปด้วยก็เอาไปอย่างนี้ตลอดเราจะทิ้งไว้ใครแล้วเนาะไม่ได้ก็เขาก็เอาไว้ล้มไงเขาก็ไปเก็บผักบุ้งกลางทุ่งก็ทิ้งไว้อย่างนี้แหละแข็งแรงเขาแข็งแรงนะแต่อายุคงมากแล้วโน่เนี่ยก็ตู้หากินเก่งเลี้ยงหลานนะนะเก็บผักบุ้งขายคนเนี้ย เก็บตลอดเนี่ย
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอ ไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหา
สนับสนุนโดยบริษัท CP Retailing จำกัด
ไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้
คุณย่าแล้วถ้าเกิดอย่างวันไหนเนี่ยอย่างวันนี้ก็ได้เนี่ยตั้งนานแล้วเพิ่งได้กำเดียวถ้าวันไหนมันไม่มีเลยคุณย่าทำไง
ก็ไปหาบัวหาบัวมาผสม
หาบัว ครับหาหาที่ไหนยังไงครับ
ไปสวนเพื่อนนู่นเลยไปนู่นเลยขับรถไปนู่นไปที่สวนไปเอาบัว
เอามาทำอะไรครับ
เอามาปอกแล้วก็ใส่ถุงวิ่งขาย
ปอกใส่ถุงวิ่งขาย
จ้ะ
แล้วถ้าเกิดวันไหนมันหาไม่ได้เลยทำยังไงครับ
หาไม่ได้ก็ต้องหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยคิดไปใหม่
อ๋อวันนั้นก็จะวันนั้นก็จะไม่มีรายได้เลย
ต้องคิดไป วันนั้นก็ไม่หยุดไม่มีรายได้ก็พาหลานเข้าบ้าน
อืม
บางครั้งมันก็เจ็บไข้ได้ป่วยไง
ครับ
พาหลานไปโรงพยาบาลมันไปทั่วบางทีก็ไปนอนโรงพยาบาลนอนส่งคนย่าหลาน
อืม ออกไปอยู่โรงพยาบาลก็ไม่ได้หาเงินเลยดิ
อืม ไม่ได้หาเงินเป็นเดือน
แล้วคุณย่าต้องหาให้ได้วันหนึ่งในกี่บาทครับ
มันก็วันละห้าสิบบาทนี่แหละ
ห้าสิบบาทก็คือดีแล้ว
ดีแค่นี้ก็ดีแล้วเราก็ซื้อโน่นซื้อนมให้น้องให้หลานสักกล่องนึงปลากระป๋องกระป๋องนี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ห้าสิบบาทวันหนึ่งขอขอแค่ห้าสิบบาท
เออ แล้วต่อไปเราก็ซื้อไข่
แล้วคุณย่ากินอะไรล่ะถ้างั้น
ก็น้ำพริก
อืม
แล้วก็หาผักต้มไปเปื่อย แค่สำคัญก็อิ่มแล้วคนมีแต่เหงือกเนาะ
อ๋อครับผม
มีเหงือกฟันไม่มีจะกินอะไรมากมาย
แล้วถ้าวันไหนที่หาเงินไม่ได้ล่ะครับทำไง
กับน้ำปลาขยำข้าวกับน้ำปลา
กินข้าวกับน้ำปลา
ปลามันก็อิ่มนะไอ้หนู
ครับ
อิ่ม
อิ่ม
อิ่มมันก็พอได้มีแรงใช้ได้ไม่เรื่องมากยายไม่เรื่องมากเลย
กินข้าวกับน้ำปลาเนี่ยบ่อยไหมครับ
บ่อยไม่อยากเล่าไม่อยากพูดเลยพูดแล้วมัน มันตื้น
มันเหนื่อยเนาะ
มันเหนื่อยในหัวใจเจ้าของนะ
ครับ
เหนื่อย นี่ไม่อยากพูดไม่อยากว่าบางทีบางครั้ง ไม่อยากอยู่ซ้ำ บางครั้งอ่ะคิดอ่ะคิดสั้นๆเดี๋ยวนี้ทุกวันน่ะ
อ๋อ
คิดถึงหลานถ้ายาตายแล้วใครจะเลี้ยงหลาน
หลานก็ดูแลตัวเองไม่ได้ด้วยเนาะ
นะ ใช่ คิดบ่อยครั้งจริงอยู่เพื่อหลานไม่อยากพูดพูดเดี๋ยวน้ำตาออกมันต้องเอาอย่างอื่นดีกว่า
เท่านั้นเลย
ก็ไปหาหมอหมอบอกห้ามเจ็บห้ามตายกระดูกก็ผุเป็นโรคหัวใจรูปเลือดพอเราก้มเนี่ยถางหญ้าอย่างเงี้ยหน้ามันจะบวม
ครับ อ่า
เลือดมันหล่อเลี้ยงสมองให้พอวันนี้ไปเบอร์เบอร์
อ๋อ
บางทีไปไหนเนี่ยจำทางกลับบ้านไม่ได้
โอ้โห
มันเป็นแบบนั้นไอ้หนู
แล้วถ้าตอนที่คุณย่าบอกว่าไปหาบัวไปอะไรเนี่ยลงน้ำไปงมไปอะไรเนี่ยมันมีบางมั่งไหมครับที่แบบจะวูบลงไปเลยเงี้ย
มี มีมีถ้าเรื่องตาลายเริ่มเริ่มแล้วเริ่มไปแล้วหัวใจเต้นจุ๊บจุ๊บปั๊บเริ่มแล้วตอนนี้เรารู้ตัวไงรู้ตัวเราก็รีบเฝ้าขึ้นเลย
รีบ รีบขึ้นเลย
เออรีบเฝ้าขึ้นยังยัง
ยังยังไม่เคยแบบว่าถึงขั้นแบบจมไปเลยใช่ไหมยังไม่มี
มีมีหลายเที่ยวแล้ว
มีแล้วเหรอ
หลายเที่ยวได้
โอ้แล้วขึ้นมา
แล้วก็เรามีย่าแล้วย่ายายชายเราก็เกาะย่าแล้วก็ขึ้นนี่แบบว่าหัวใจเราอยู่กับหลานไงเออถ้ากูเป็นไรนะเดี๋ยวหลานว่าใครจะเลี้ยงดูมันลำบากแค่ไหนนะ
อืม
ไปหาหมอบางทีเขาส่งตัวไปอ่างทอง
ครับ
อ่างทองเนี่ยเขาอยากได้รถไหมได้รถใหม่สักคันนึงรถอะไรก็ได้รถอีตุ๊กตุ๊กก็ได้สามล้อตุ๊กตุ๊กอะที่มีหลังคาเนี่ยไม่ฝนสาดเพื่อใครอะไปไหนจ้างเราไปนะห้าสิบสี่สิบสามสิบหรือไม่มีอะให้ขึ้นฟรีก็ได้
ครับ อืม
ไปส่งเขาน่ะเราก็ได้บุญนั่นแหละ
อ่า
นี่ไปขอไล่เที่ยวไม่เคยได้สักที
ก็คืออยากได้รถมาแบบเผื่อขับส่งด้วยได้ทำเงินได้ด้วย
อยากได้รถ ใช่
อืมครับสำหรับท่านผู้ชมนะครับที่ฟังอยู่ที่ดูอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีรถอาจจะไม่ได้ใช้แล้วหรือว่าใครสามารถช่วยเหลือคุณย่าได้นะครับส่งมาให้คุณย่าได้นะครับคุณย่าจะได้มีรถไว้ใช้ไปส่งหลานไปโรงพยาบาลหรือว่ารับส่งคนหารายได้ไปอีกทางหนึ่งนะครับอ่ะคุณย่าเราก็แดดเริ่มร้อนแล้วเดี๋ยวผมช่วยเก็บแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไปคุยกันที่บ้านดีกว่าไหม
จ้า
โอเคครับไป ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บ้านของยายจิมเนาะเมื่อกี้ยังไม่ได้ทักทายสาวน้อยคนนี้เลยชื่ออะไรนะครับ
ชื่อน้องน้ำตาล
น้องน้ำตาลสวัสดีครับสวัสดีได้ไหมสวัสดีคร
สวัสดีจ้าเดี๋ยวนี้สัวัสดีแล้ว
บ อืมสวัสดีแล้วน้องน้ำตาลอายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สิบหกย่างสิบเจ็ดแล้ว
โอ้โตแล้วถึงว่าต้องต้องพาไปด้วยเนาะ
จ้า
เพราะเขาดูแลตัวเองไม่ได้เนาะ
สงสาร ดูเองตัวเองไม่ได้
อืมอยู่นี่ก็อันตรายก็คือทุกครั้งเนี่ยที่คุณย่าออกไปทำงานหาเงินเนี่ยก็คือต้องพาไปด้วยทุกที่เลย
จ้า
มีอะไรบ้างนะขออีกทีหนึ่งที่ไปทำอะไรบ้าง
ก็ผักบุ้งแล้วก็ไปถากหญ้าบางทีก็ไปทำบัวไปถอนบัวแล้วก็มาทำที่บ้าน
อืม สายบัว
ใส่บัวปอกเอาเปลือกออกหักใส่ถุง
อืม
วิ่งขาย
คุณย่าดูแลน้องมาตั้งแต่น้องเด็กๆเลย
เด็กๆสิบหกปี
จนสิบหกปีตอนนี้ มาเรื่อยๆจนปัจจุบันเนี่ยร่างกายเริ่มจะไม่ไหวแล้ว
ไม่ ใช่
หาได้วันละห้าสิบบาทนี่อย่างดีแล้ว
อย่างดีห้าสิบบาทนี่อย่างดีอยู่
วันไหนเนี่ยที่หาเงินไม่ได้เลยเนี่ยก็ก็ไม่มีเลยห้าสิบบาทก็ไม่ได้
ไม่มี ไม่ได้ก็กิน
ก็ต้องมากินข้าว
น้ำปลา
กับน้ำปลา
ไม่มีใครมาช่วยเลี้ยงหรอกพ่อแม่เขาก็ไปคนละทิศคนละทาง
อันนี้คือเป็นลูกของ
ลูกชาย
ลูกของลูกชาย
ใช่
อ่ามันเกิดอะไรขึ้นครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็ทะเลาะกันกินยาขับออกไงนี้เขาก็เลิกกันไง เลิก
คือลูกของคุณคุณย่าเนี่ยเป็นผู้ชายใช่ไหมลูกชายแล้วก็ไปมีแฟน
ผู้ชายลูกชาย มีแฟน
อืมแล้วก็กินยาขับออก
กินยาขับออกในตอนสี่เดือนไงกินยาดองเหล้าอย่างแรงอ่ะกิน
ครับ ครับ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ออก
มันก็ไม่ออก จ้าไม่ออก
แล้วเป็นยังไงต่อครับตอนนั้น
ตอนออกมาก็มันก็เป็นเด็กปกติมารู้อีตอนหกเดือนผิดสังเกตก็พาไปหาหมอ
หมอบอกเลยใช่ไหมครับว่าน้องเป็นอะไร
ใช่ เป็นพิการเลย
พ่อแม่เขารู้ไหมตอนนั้น
พ่อแม่มันไปเข้ากรุงเทพมาแล้ว
เขาไม่รู้ตั้งแต่
ไม่รู้เลย
พามาไว้ที่เราแล้วก็ไปเลยไม่ไม่สนใจอะไรเลย
ไปเลยไม่ได้สนใจ
ก็แม่มันออกลูกแล้วเขาก็ทิ้งให้คนนี้เลี้ยงเลยพอออกไปเขาก็ไปเลยมีผัวใหม่อ่ะตอนนี้เขาก็ต้องเลี้ยงสิทำไงได้ก็หลานใช่ไหมล่ะพิการเราก็ต้องเลี้ยงไปให้ใครใครเขาจะไปเอาเลยใช่ไหมล่ะลูกชายเขาไม่เคยมาดูแลเลยทิ้งไว้ให้ให้พี่จิ๋มตั้งแต่เล็กๆเลยตั้งออกมานั่นแหละมันก็ไปเลยเราจะอุ้มไหวไหมก็เด็กมันใหญ่กับยายอีกกันไปล่ะ
รู้สึกว่าสงสารเขาไอ้หนูก็เดินไม่ได้ไงยายเขาเข็นไปนะอืมเขาเข็นหลานไปก็เห็นอย่างคนนี้เข็นคนเดียวในหนูที่เห็นนะนะเห็นอย่างคนนี้ดูอยู่คนเดียวนะไม่เคยเห็นไม่เคยเห็นไม่ไม่เห็นพ่อแม่เด็กเห็นแต่ยายคนนี้เลี้ยงคนเดียวนานแล้วหลายปี
ที่ได้ท้องได้สี่เดือนนะแล้วเขาจะกินยาขับออกคุณย่ารู้ไหมครับ
ไม่รู้ไม่รู้เขาอยู่กรุงเทพกันเขาทำงานกรุงเทพ
แล้วแล้วเรามารู้ได้ไง
มารู้ตอนที่เขาเอาเอาลูกมาให้ด่ากันอะ
จนตอนหลังเนี่ยสุดท้ายเขาก็เลิกกันไป
ใช่เลิกกันไป
ก็เลยกลายเป็นภาระของย่าที่ต้องเลี้ยงเองเลยแล้วเขาได้ช่วยส่งเสียหรือได้ช่วยเหลืออะไรคุณย่าแบบไหนบ้างไหม
ไม่เคยไม่เคยบาทเดียวสลึงเดียวยังไม่เคยเลยไม่เคยให้กินแค่เสื้อผ้าสักผืนยังไม่เคยซื้อให้ลูกมาเลย ว่าง่ายๆ
อาหารอะไรส่งมาให้ไหม ไม่มีเลย
ไม่มีไม่มี
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหนขอเพียงแค่เขียนมา
ที่ดูเหมือนว่าคุณย่าเนี่ยจะแข็งแรงเนี่ยมันเป็นเพราะความจำเป็นเนาะที่มันต้องทำแต่จริงๆแล้วข้างในเนี่ยไม่ได้แข็งแรงแล้ว
จ้ะ โอ้ยมีไรโรคถึงเวลาเราจะเป็นอะไรช่างมันขอวันๆให้ให้มันมีกินวันหนึ่งแล้วก็หาเลี้ยงหลานแค่นั้นแหละ
ร้องไห้บ่อยไหมครับ
บ่อยบ่อยครั้งนี่ไงเนี่ยเริ่มเลยป่ะไม่อยากคิดไม่อยากเครียดมันจุกอยู่ข้างในมันไม่มันไม่อยากร้องมาให้อะแล้วน้ำตามาไหลเอง มันคอยจะไหลนะไม่อยากคิดไม่เคยอยากคิดอย่างอื่น นี่บ้านขององค์พาดิ
พอพูดถึงบ้านองค์พาให้มาใช่ไหมฮะสร้างมาเมื่อกี้ผมเดินเข้ามาเนี่ยเห็นทำไม คุณย่าเนี่ยถึงได้รับบ้านพระราชทานมาได้ยังไงครับ
ก็ไปกราบทูลที่วัดนางในเลยเพิ่นก็รับอีหนูเป็นคนไข้แล้วเขาก็ถามว่าบ้านมีอยู่ไหม
อ่า
บ้านก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ไปพูดให้เขาฟังเขาพิจารณาเลยเขาให้เงินมาสร้างไงสร้างบ้าน
อืม ครับ
เมื่อก่อนเนี้ยบ้านเป็นกระต๊อบเล็กๆเองอะไรไม้ไผ่อะที่เอาไม้ไผ่ตีเป็นแค่เงี้ยเราก็หาจากจากหรือแฝกก็ได้มุมเอาอะเป็นอยู่กระท่อมมาจ้ะพวกผู้ใหญ่บ้านกำนันเขาดีอะจ้ะเขาช่วยพี่จิ๋มตลอดไงเขาก็เลยอยู่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้ทอดทิ้งอะนะเพราะว่าเราก็ต้องพึ่งผู้ใหญ่บ้านพวกสอทออะไรเงี้ยที่เราเลือกตั้งเขาไปอะเขาต้องมาดูแลเราบ้างอะจ้ะที่เทศบาลเขาก็ถึงหลวงอะเนี่ย
คุณย่าอยากจะบอกอะไรองค์พาไหมครับที่เมตตาช่วยสร้างบ้านให้คุณย่าแล้วก็น้องน้ำตาลได้อยู่
ขออยากให้แกหายไวๆรักแกแกคนดีมากๆอยากให้แกหายหายไวๆเทวดาฟ้าดินเลย น้ำตาเขาออกอย่างเงี้ย
เชื่อว่าคนไทยทุกคนนะฮะก็คิดเหมือนคุณย่านั่นแหละครับก็คงอยากให้ท่านหายประชวรไวๆ
อยากให้หายอยากให้หาย
ครับ แล้วอยากจะบอกอะไรกับน้องน้ำตาลบ้างไหมครับตอนนี้
ก็อยากจะให้อยู่นานๆอยู่กับย่าขอให้แข็งแรงให้พูดได้เดินได้นี่ก็โอ้ยย่ามีแหงแล้ว
อืม อืม
เออคนสวยเนาะ
ถ้ามีปาฏิหาริย์อยู่อยู่เขาพูดตอบเราขึ้นมาได้เงี้ย
จ้าสาธุ โอ้โหค่อยนั่งกราบไม่นางเธอนี้เลยละ เนาะลูกสาวเนาะ ยิ้มหน่อยยิ้มหวานเนี่ย
นี่ ถ้าตอบกลับมายังไม่ได้เนาะแต่เขาก็เขารู้แหละรู้เรื่องเนาะอืม
รู้รู้หมดรู้รู้เรื่องหมดทุกอย่าง
สุดท้ายผมก็เป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ก็ดีใจที่มีโอกาสได้เจอกัน
จ้าลูกสวยมากเลยแม่เออได้เจอกันเออขอให้เยอะมันปั่นยืนอยู่สักร้อยปีเลยแม่มาทุกคนเนี่ยละ
ก็ขอให้ ครับผม อ๋อสาธุครับ ขอให้คุณย่าก็แข็งแรงด้วยนะครับ
จ้าขอกอดหน่อยลูก
อ๋อครับ
โอ้ยลูกละขออายุมันปั่นยืนนะลูกเออให้แข็งแรงสู้ๆสิ
ครับสู้ๆนะครับ นี่
เออจ้ายังทุจ้ายังทุจ้าพี่ยังทุจ้ายกกาหนันเก่งคนเก่งคนสวย
<laughs> เก่งมาก
ชีวิตสุดๆเลยแหละ ลำบากยังไงเขาก็สู้ฝนตกฟ้าร้องเขาก็ขับมอไซค์มาหลานเนี่ยก็เป็นห่วงเขาก็ว่าเขาต้องเลี้ยงหลานคนเดียวอย่างเงี้ยลำบากเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยใครจะพาไปหาหมอใช่ไหมล่ะเขาก็มีแค่สองคนย่าหลานเท่านั้นแหละจ้ะเขาก็สู้ชีวิตนะเรื่องจริงอะเพราะว่าเขาเขาไม่รู้จะไปพึ่งใครไงลำบากมากสิก็เขาอยู่แค่นี้ไม่พอกินหรอกกับข้าวอะไรมันก็แพงเขาสุกเขาสั่นใช่ไหมล่ะของแพงทุกอย่างอดมื้อกินมื้ออย่างเงี้ยก็ไม่ได้กินของให้ดีเราก็ยังมากก็ผักบุ้งต้มอะไรเงี้ยเพราะว่ากินหมูกินเนื้อมันก็ไม่ไหวหรอกมันแพง
คอยเห็นพวกเจ้ามาเขาก็ดีอกดีใจแล้วที่มาหา
ครับ
ถึงว่าคนยากคนจนเนาะยังมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลในชีวิตในครั้งนี้ได้รอดตายเดี๋ยวต่อไปต้องหาของมาขายในบ้านนี่ละแล้วก็จะซื้อเห็ดมาลง
อืม ครับ
เห็ดลงแล้วก็พอได้เป็นเห็ดแล้วแล้วก็ใส่ถุงวิ่งขายถุงยี่สิบยี่สิบพอได้
อืม มีแผนการใหม่แล้วว่าจะทำอะไรหลังจากนี้ไป
ใช่ ใช่ไม่ใช่ไม่ลงน้ำกลัวตายจมน้ำตายอะนะไอ้พวกเราเป็นโรคหอบโรคหอบโรควูบมันตายแล้วไม่มีใครเห็นหรอกลงน้ำอ่ะ
อ่า อืม อืม
แล้วหลานใครจะดูแล นี่แหละกลัวทำมาโน่นทำมานี่มีปลูกผักปลูกมีปลูกพริก
อืม
เนี่ยใส่ถุงวิ่งขาย
ครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่าคุณย่าเนี่ย รักหลานขนาดไหน แล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อหลานเลย
รักเนี่ย ใช่
และสำหรับคนที่เป็นนักสู้แบบนี้นะครับ ทางรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ขอมอบเงินสนับสนุนเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทครับ คุณย่าครับ ได้หนึ่งหมื่น
จ๋า
บาทเนี่ย จะนำไปทำอะไรครับ
ก็จะพาหลานไปหาหมอแล้วก็ซื้อกับข้าวให้หลานซื้อพวกปลากระป๋องพวกไอ้ไข่เก็บมันไว้ให้หลานหรอกแล้วก็พาหลานไปหาหมอ
ก็คือเก็บไว้
จ้า
ด้วยส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งก็
แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมนะ นี่สำคัญสุดเลยนะ ดูแลตัวเองด้วย เพราะถ้าคุณย่าเป็นอะไรไปเนี่ย
จ้า
หลานลำบากแน่
อยากอยู่สักร้อยปีแล้วละ
ๆ อืม
อย่าสู้นี่ละ
สู้ครับ ถึงแน่นอน
จ้ะ สู้สู้ให้หลานได้แข็งแรงได้เป็นคนสวยตลอดไป
อืม และสำหรับใครนะครับที่อยากจะส่งกำลังใจมาให้ย่าจิ๋มนะครับ สามารถส่งมาได้ที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ ส่งกำลังใจกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ทำให้ความฝันของคุณย่าเป็นจริงสักทีนะฮะ คุณย่าอยากจะได้รถตุ๊กๆ มีหลังคา มีที่นั่ง พาหลานไปทำงานด้วย แล้วก็รับจ้างส่งคนได้ด้วย เรียกว่าถ้ามีรถคันนั้นเนี่ยจะทำอะไรได้ง่ายขึ้น
ได้ง่ายขึ้นเบอร์เขาส่งตัวไปหาหมอหาอะไรไปอ่างทองเราได้ขับไปง่าย
เออจะได้ไม่ต้องไป อืม ไปหาหมอง่ายขึ้นด้วย
ๆง่าย
คนละนิดคนละหน่อยครับ กำลังใจของทุกคนอาจจะทำให้ความฝันของคุณย่าเป็นจริงในเร็วๆนี้ครับ
จ้า ขอขอบขอขอบคุณพวกทั่วประเทศทุกคนใจบุญทุกคนช่วยคนยากคนจนด้วยเถอะขอให้เป็นความฝันให้เป็นจริงด้วยเถอะ
และใครนะครับที่อยากจะส่งเป็นข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็น
จำเป็นก็พวกสบู่
ครับ
แวบ
แพมเพิร์ส ของน้องน้ำตาล
ใช่
ไซส์ สาม เอ็กซ์ แอล ของเด็กก็ส่งมาได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนะครับ
จ้ะ
แล้วขอเตือนด้วยนะครับอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของมิจฉาชีพนะครับ
จ้ะ
ระวังนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับไม่มีการที่จะขอเงินจากใครไปก่อนทั้งนั้นนะฮะคนที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยเขาไม่มีทางขอของเราออกไปผู้ชมทางบ้านนะครับก็ระวังด้วยนะครับอย่าหลงเชื่อนะครับส่วนคนที่คิดจะทำอะไรไม่ดีนะครับก็อย่าไปซ้ำเติมคนที่เขาลำบากอยู่แล้วเลยนะครับและที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ทำให้เราได้เจอกับนักสู้แบบนี้ต้องขอบคุณ
จ้ะจ้ะ จ้ะ
CP และ CPretailink ครับสำหรับใครที่มีเรื่องราวของคนสู้ชีวิตแล้วอยากบอกต่อนะครับสามารถส่งเรื่องราวมาได้ที่ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ตู้ปนสิบห้าปนสปากเกร็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองศูนย์หรือเข้ามาเขียนเรื่องราวได้ที่เพจ Facebook ขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox แล้วอย่าลืมบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อกลับด้วยนะครับก่อนจากกันวันนี้ผมขอฝากข้อคิดไว้สักหนึ่งข้อครับไหวไหมไม่รู้แต่ทุกวันที่สู้เพื่อลูกหลานขอเพียงคุณเป็นนักสู้ที่มีอาชีพสุจริตขอเพียงคุณเป็นคนดีของสังคมขอเพียงแค่เขียนมาครับสำหรับวันนี้ผมกุลกิติคุณตันสุหัส ย่าจิ๋มน้องน้ำตาลและรายการขอเพียงแค่เขียนมา The Mailbox ต้องขอลาไปก่อนแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาทีทาง Nation ที วี ช่อง ยี่สิบสอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
น้ำตาล ย่ารักหนูที่สุด ย่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่เมตตาย่าและน้ำตาล พรสวรรค์ศาสตร์ชัยภูมิ
ขอเพียงแค่เขียนมาฉันสัญญาว่าฉันจะไปหาเธอไปยืนเคียงข้างเสมอไม่ว่าเธออยู่ไหน ขอเพียงแค่เขียนมาบอกฉันมาจะไปเช็ดน้ำตาปลอบใจอยากเข้าไปกอดเธอเอาไว้แบ่งเบาความทุกข์ให้หายไปจากใจเธอ